พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สิบ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร สาระการเรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร ต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เข้าใจโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร สอง สามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ สิบหก กันค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาคิดเลขเร็วกันเลยนะคะ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้อง บันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ มาตรวจสอบความถูกต้องแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ กันต่อเลยนะคะ จากภาพนะคะ อ่านคำชี้แจง พิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบในช่องว่าง ให้เด็กๆนะคะ อ่านคำแรกค่ะ ใกล้ คำต่อไปนะคะ ไกล คำต่อไปเด็กผู้ชายมาดูคำสั่งนะคะ เติมคำที่กำหนดในช่องว่างให้สมบูรณ์ เด็กๆมาอ่านคำที่โจทย์กำหนดนะคะ ใกล้ ไกล เด็กผู้ชาย คำถามนะคะ ลูกบอลอยู่จุดๆๆต้นไม้มากกว่าเด็กผู้ชาย ดังนั้นเด็กๆนะคะ จะเติมคำใดลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ มาดูระยะทางลูกบอลถึงต้นไม้นะคะ มีระยะทาง สี่ เมตรเด็กผู้ชายถึงต้นไม้มีระยะทาง สิบหก เมตร ดังนั้นลูกบอลอยู่ใกล้ต้นไม้มากกว่าเด็กผู้ชาย เมื่อเด็กๆตรวจสอบแล้วนะคะ หากเด็กๆตอบผิดแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ มาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ เด็กผู้ชายอยู่จุดจุดจุดต้นไม้มากกว่าลูกบอล เด็กๆจะเติมคำใดลงในช่องว่างเพื่อให้ใจความสมบูรณ์คะ มาดูระยะทางนะคะ เด็กผู้ชายยืนห่างจากลูกบอล สิบสอง เมตร และจากลูกบอลนะคะ ไปถึงต้นไม้ สี่ เมตร ดังนั้นเด็กผู้ชายยืนห่างจากต้นไม้มีระยะทาง สิบหก เมตร เด็กๆมาดูระยะทางของลูกบอลนะคะ อยู่ห่างจากต้นไม้ สี่ เมตร ดังนั้นเด็กผู้ชายอยู่ไกลต้นไม้มากกว่าลูกบอล เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพ ต้นไม้อยู่ห่างจากลูกบอล สี่ เมตร จากลูกบอลอยู่ห่างจากเด็กผู้ชาย สิบสอง เมตร ดังนั้น ต้นไม้อยู่ห่างจากเด็กผู้ชาย สิบหก เมตร จากโจทย์ต้นไม้อยู่ใกล้ลูกบอลมากกว่าเด็กผู้ชายเมื่อเด็กๆตรวจสอบคำตอบแล้วนะคะ หากมีข้อใดผิดเด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ จากโจทย์นะคะ พิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบในช่องว่าง โจทย์กำหนดให้เติมตัวเลขแสดงระยะทางในช่องว่างให้สมบูรณ์ เด็กผู้ชายอยู่ห่างจากลูกบอลเป็นระยะทางกี่เมตร เด็กๆสังเกตนะคะ จากเด็กผู้ชายนะคะ ไปถึงลูกบอลมีระยะทางกี่เมตรคะ สิบสอง เมตร เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะคำชี้แจงพิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบในช่องว่าง โดยเติมตัวเลขแสดงระยะทางในช่องว่างให้สมบูรณ์ จากโจทย์เด็กผู้ชายอยู่ห่างจากต้นไม้เป็นระยะทางกี่เมตร วิธีคิดนะคะ เด็กผู้ชายมีระยะทาง สิบสอง เมตร ถึงลูกบอล และจากลูกบอลนะคะ มีระยะทาง สี่ เมตร ถึงต้นไม้ ดังนั้นนำ สี่ เมตร บวก สิบสอง เมตร เท่ากับ สิบหก เมตร ดังนั้นเด็กผู้ชายอยู่ห่างจากต้นไม้เป็นระยะทาง สิบหก เมตร เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะคำชี้แจงพิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบในช่องว่าง โดยเติมตัวเลขแสดงระยะทางในช่องว่างให้สมบูรณ์ จากโจทย์นะคะ ลูกบอลอยู่ห่างจากต้นไม้เป็นระยะทาง เด็กๆมาดูระยะทางของลูกบอลถึงต้นไม้นะคะ มีระยะทาง สี่ เมตร เมื่อเด็กๆตรวจสอบคำตอบแล้ว หากมีข้อใดผิดเด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ มาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ กิติอยู่ข้างหน้าตะวัน สาม เมตร ตะวันอยู่ข้างหน้าวีนาสองเมตร วีนาอยู่ข้างหน้าซินีหนึ่งเมตร จากภาพเด็กๆมาตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ จากภาพนะคะซินียืนอยู่ข้างหลังวีนาหนึ่งเมตร วีนายืนอยู่ข้างหลังตะวันสองเมตร ดังนั้นซินียืนอยู่ข้างหลังตะวันสามเมตร เด็กๆมาดูข้อต่อไปนะคะวีนายืนอยู่ข้างหลังตะวันสองเมตร ตะวันยืนอยู่ข้างหลังกิติสามเมตร ดังนั้นวีนาอยู่ข้างหลังกิติห้าเมตร เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบเก้า มาเรียนรู้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรกันนะคะ จากโจทย์นะคะ กล่องใส่ของใบแรกสูง สิบห้า เซนติเมตร กล่องใบที่สองเตี้ยกว่ากล่องใบแรก สี่ เซนติเมตร กล่องใบที่สองสูงกี่เซนติเมตร เด็กๆมาหาคำตอบกันเลยนะคะ เด็กๆมาแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดคือกล่องใส่ของใบแรกสูง สิบห้า เซนติเมตร กล่องใบที่สองเตี้ยกว่ากล่องใบแรก สี่ เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถาม กล่องใบที่สองสูงกี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแผ่นแรกนะคะ แสดงกล่องใบแรกสูง แผ่นที่สองนะคะ แสดงกล่องใบที่สองสูง จากโจทย์กำหนดนะคะ กล่องใบที่แรกสูง สิบห้า เซนติเมตร กล่องใบที่สองเตี้ยกว่ากล่องใบแรก สี่ เซนติเมตร ดังนั้นเราจะมาหาความสูงของกล่องใบที่สองกันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สิบห้าลบสี่ เท่ากับเท่าใด เขียนแสดงวิธีทำนะคะ กล่องใบแรกสูง สิบห้า เซนติเมตร กล่องใบที่สองเตี้ยกว่ากล่องใบแรก สี่ เซนติเมตร เมื่อเด็กๆหาคำตอบโดยเริ่มลบจากหลักหน่วยเสมอนะคะ ห้าลบสี่ เท่ากับ หนึ่ง เขียนหนึ่งในหลักหน่วย หลักสิบนะคะ ไม่มีให้ลบเด็กๆเขียนหนึ่งในหลักสิบ ดังนั้นกล่องใบที่สองสูง สิบเอ็ด เซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่นะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบห้า สิบเอ็ด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาหาคำตอบกันต่อนะคะ จากโจทย์กำหนด อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ บ้านของนุชอยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้า สิบแปด เมตร ถ้านุชเดินออกจากบ้านไปห้างสรรพสินค้าเป็นระยะทาง หก เมตร นุชจะต้องเดินอีกกี่เมตรจึงจะถึงห้างสรรพสินค้า จากโจทย์นะคะ มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือบ้านของนุชอยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้า สิบแปด เมตร นุชเดินออกจากบ้านไปห้างสรรพสินค้าเป็นระยะทาง หก เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือนุชต้องเดินต่อไปอีกกี่เมตรจึงจะถึงห้างสรรพสินค้า เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงระยะทางจากบ้านถึงห้างสรรพสินค้า มีระยะทาง สิบแปด เมตร แผนภาพที่สองนะคะ แสดงระยะทางที่นุชเดินทางไป หก เมตร ดังนั้นเราจะมาหาระยะทางที่นุชต้องเดินทางต่อนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สิบแปด ลบ หก เท่ากับเท่าใด เขียนแสดงวิธีทำ บรรทัดแรกนะคะ บ้านของนุชอยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้า สิบแปด เมตร นุชเดินมาเป็นระยะทาง หก เมตร ดังนั้นเมื่อเด็กๆนะคะ หาคำตอบโดยเริ่มจากหลักหน่วยเสมอนะคะ แปด ลบ หก เขียน สอง ในหลักหน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ หนึ่ง ไม่มีตัวลบนะคะ เขียน หนึ่ง ในหลักสิบ ดังนั้น นุชต้องเดินต่อไปอีก สิบสอง เมตร มาสู่ขั้นตอนที่สี่นะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สิบสอง น้อยกว่า สิบแปด ดังนั้น สิบสอง จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหา การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบห้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ